เที่ยวไปตามตะวันบุบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตัวแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงคือกินทันบนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นตรู่ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เราทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้ากันในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละสายวัดความรุ่งเรืองอีกเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมืองสายลม น้องเนืองสู่หุบเขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งร้องเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน โอ้ขอบคุณมาก นะ ก็ เด็กสมัยนี้เขาไม่ได้เล่นดนตรีแบบสมัยสมัยผมแบบว่า เดาๆดุ่มๆนะแล้วเรียนใช่ไหมครับไปเรียนดนตรีใช่ไหมพูดใส่ไหม เรียนใช่ไหม การพูดนี่ก็จะทำให้เราทดสอบไปด้วยว่าไมค์มันดังหรือเปล่า เดี๋ยวพอตอนร้องไมค์ไม่ดังเตรียมไม่ทันอ่ะ ขอ ไมค์ไมค์ร้องให้นักร้องด้วย อ่า
เหรอ
น่ะ ทีหลังขึ้นมาก็ทำเป็นพูดอะไรไปก็ได้เขาจะได้คนทำไมเขาจะได้ใช้
ครับ
เรียนดนตรีที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนวรนันท์เชียงใหม่ครับผม
วรนันท์ โรงเรียนเดียวกันเลย
จริงครับ
จริงนี่ไปเรียนร้องเพลงที่นั่น เรียนได้สามอาทิตย์ <laughs> ครูบอกว่าเออแต่ก็จริงนะฮะก็คือการเรียนก็โตแล้วก็เรียนได้ทีนี้ ทำไงถึงถึงได้มาเนี่ยเขาไม่รู้ ทำไมไปเรียนดนตรีแล้วถึงได้มาที่นี่
อ๋อพอดีก็คือ คือจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนครับพอ
อืม
พอเราก็เรียนดนตรีมาทั้งคู่ใช่ไหมครับผมก็
อืมอืม
ก็คือพ่อพ่อกับ พ่อน้องออกัสข้อนี้ก็ชื่อออกัสนะครับผมชื่อทีครับผม
เออ
ก็พ่อน้องออกัสกับพ่อผมก็เป็นลูกพี่ลูกน้องในสถาปัตย์กันครับผม
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นไปเปิดหมวกที่ถนนคนเดินบัวลายก็เลยแจมกันก็เลยเห็นว่าเข้ากันได้ก็เลย
อ่า แล้ว
จัดเป็นดูโอเลยครับผม
อ๋อเนี่ยเหรอสองคนเหรอเฮ้ยเอาสามคนไหมล่ะ เอาลุงด้วย หากินกันได้อยู่นะ มือกลองมือกลองชื่อน้องออกัสเรียนชั้น
ปสองครับ มงฟอร์ตครับ
โอเคมาสองที่มองฟอร์ดนะฮะ เขาจะมีเวลาประมาณ หมื่นชั่วโมงนึกออกปะกว่ากว่าเขาจะโตเขาก็จะกลายเป็นคนคุณมีคุณภาพเพลงที่เลือกมา ลุงไม่ได้เลือกเนาะคือชอบเพลงอะไรนะยางลบ
ครับผม
เพลงจริงๆชื่อฉันจะยืมยางลบใคร
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วทีนี้ไปดูไปฟังไปนึกยังไงถึงจะจะเล่นเพลงนี้
ก็คือเห็นว่ามันเป็น เป็นเพลงแบบแนวที่แบบเออฟังแล้วสะดุดหูดีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็
เล่นให้เล่นให้เขาฟังร้องด้วย
ร้องได้เหรอครับ
ร้องด้วย เอาไมค์ให้พอดีปาก เดี๋ยวไม่ได้อุ้ยไปทำอะไรเสียเลย ได้ไหม อ่ะร้องด้วย
เธอหายไปไหน หายไปจากสายตา ผ่านไปตั้งสองวันกว่า ที่เธอไม่มาโรงเรียน เธอรู้บ้างไหม ห่วงใยไม่สบาย กลัวว่าเธอจะย้าย ย้ายไปเรียนที่ใหม่ แล้วฉันจะยืมยางลบใคร ฉันจะยืมยางลบใคร ไม่ยืมของเธอจนติด ไม่คิดจะยืมของใคร ฉันชอบยืมยางลบเธอ ฉันชอบดมยางลบเธอ เวลาที่ฉันเผลอ ผิดหวังมีเธอให้กำลังใจ เรียนไม่เข้าใจ ไม่อยากไปโรงเรียน ชอบเห็นเธออ่านเธอเขียน ชอบเรียนที่ข้างหลังเธอ แต่เธอมาหายไป หัวใจก็ไปกับเธอ ผิดด้วยหรือที่เพ้อ คิดถึงเธอเมื่อเธอหายไป และฉันจะยืมยางลบใคร ฉันจะยืมยางลบใคร ไม่ยืมของเธอจนติด ไม่คิดจะยืมของใคร ฉันชอบยืมยางลบเธอ
ฉันชอบอม ยางลบเธอ ขอเพียงเธออยากเลิกลบฉันไป จากใจเธอ
ฉันชอบดมยางลบเธอ เธอรู้บ้างไหม ฉันชอบดม ฉันชอบดมฉันชอบ เธอรู้ไหม ถ้าเธอไม่มาพรุ่งนี้ และฉันจะดม ยางลบ ของใคร
โอ้ ขอบคุณครับ อันนี้ให้หนังสือไปแล้วอ่ะอันนี้ให้หนู อันนี้ให้ให้ไปแล้วนะลุงไม่รู้จะให้อะไร
ฮัลโหล
อืม
เออมานี่ลูกมาตัวน้อยมานี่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  เฮ้ยชื่นใจเหลือเกิน ลูกเอ๋ย คือพอดีเรายังจะมีรายการต่อไปนะคะแล้วก็มหกรรมหนังสือของเราเชียงใหม่บุ๊คแฟร์จะยังดำเนินไปจนกระทั่งถึงสองทุ่มนะคะแล้วก็จะดำเนินไปจนถึงวันที่สามกรกฎาคมรายการอย่างนี้ยังมีต่อนะคะแต่ทีนี้ทาง Facebook Live ข่าวสดซึ่งช่วยเราประชาสัมพันธ์นะคะจะต้องเสร็จสิ้นสิ้นสุดการถ่ายทอดสดณบัดนี้นะต้องขอบคุณนะคะ Facebook ข่าวสด Facebook ที่มีสมาชิกแปดล้านห้าแสนนะคะอย่า หนาวฟังแล้วหนาวนะคะขอบพระคุณมากที่กรุณาช่วยเรา
ช่วยไลค์กะทิกะทิกะลาด้วยนะ กะทิกะลาคอมพานีด้วย
นะคะก็ขอลาไปเท่านี้นะคะเรายังหาซื้อหนังสือได้แต่ก่อนจะไปนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้สองหนุ่มน้อยของเราด้วยค่ะ
เออ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณ Facebook อีกครั้งค่ะ Facebook ข่าวสดอีกครั้งขอบพระคุณแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ